เบื้องนั้น นฤนาถผู้สยามินทร์ เบี่ยงพระมาลาพินผ่อนพ้อง สัตตาวุธอรินทร์ ลือถูกองค์เอย เพราะพระหัตถ์หักป้อง ปัดด้วยขอทรง บัตรมงคลผ้าไทยทวารัต แหวงเหวี่ยงเบี่ยงเสียนสะบัด ตกใต้ อุกคลุกพุกเงยงัด คอคดเสิกแห่ เบนบ่ายหงายแงนให้ ท่วงท้อ ทีถอย คอยเพียงเพียกท่าท่านในลน บัดลานฟาดแจ้งพลละพายฟ้อน พระเดชพระแสดงดล พระเดชคู่ เข็นแห่ ถนัดพระอังสา อ่อน ผาดดาว โดยควาง อุลาลา ลาวแยก ทนสยบ เอนพระองค์ลงทบ เท้าดิน เนื้อคอคด ซอนซบ สังเวช วายชีวัต สุดสิ้น สู่ฟ้า เสวยสวรรค์